โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม Sausage Man นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่า พับจี ไส้กรอกนะครับ เกมนี้การเล่นหลายๆอย่างจะคล้ายเกม พับจี Mobile มากๆนะครับ แต่ในส่วนของภาพแล้วก็กราฟิกเนี่ยจะออกแนวน่ารักเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับว่าการเล่นใน พับจี Mobile เนี่ยเอามาประยุกต์ในเกม พับจี ไส้กรอกเนี่ยสามารถเล่นได้ไหมนะครับ รวมถึงเทคนิคต่างๆเนี่ยเราสามารถเอามาประยุกต์ได้เราไปกันเลยครับ
Lebih baik.
Number three, leave the team.
ลงไหนดี
Nomor empat bagi sini nomor
Please head toward the pirate ship.
four. Q F
Number two, leave the team.
ไปผมแยกออกมาเลยดีกว่า
Marking target location.
โอเค ปืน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  โอเค
Marking target location.
หาปืนก่อนครับ หายาหาเกราะ ยังไม่มีหมวกเลย ระเบิดไฟ เฮ้ย โอเคน็อกครับ หาคนดีกว่า เข้าไปในวง น่าจะเจอคน หึผมเจอคนนะข้างหน้า ใช่หรือเปล่า ไปนู่นแล้ว น็อกครับ โอเค ไหนเอ่ย หาคนต่อ นั่นคนใช่ไหม ผมรอก่อนนะ น็อกครับ คนนะเนี่ย มาทั้งตี้เลยอ่ะคุณ ดีนะผมสับปืนทันอ่ะ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้เห็นละ ถ้าน็อกนี่ไม่คุ้มเลยครับ นี่แน่ อุตส่าห์พามาหาผม <laughs> มีอีกไหม โอเค ยิงคนไป หกแล้วครับ เดี๋ยวเรา ผมว่าตรงนี้มันไม่ปลอดภัยแล้วอะ เมื่อกี้เขาใช้ระเบิดวาร์ปนะครับ มันช่วยให้ในการเคลื่อนที่ได้ดีมาก แต่ว่า ข้อเสียเปรียบก็คือแบบ ถ้าเราเหลี่ยมไม่ดีเราไม่ควรเล่นนะ โอ้โหเหลือตั้งห้าสิบกว่าคน เอาไงดี โอเค ตายเลย เทคนิคที่ผมเอามาจาก พับจี Mobile คือเล่นดักนะครับ อยู่ในเหลี่ยมที่ดีกว่าก็ดักยิงง่าย แล้วก็การสับปืน ก็คือเราปืนกระบอกแรกหมด เราต้องรีบสับปืนต่อและยิงทันที รวมถึง movement นะครับ เราต้องเคลื่อนที่ยิงโยกซ้ายขวาตลอด เพราะว่า พับจี Mobile ผมเล่นประมาณ สาม นิ้วนะ ก็มาเล่นเกมนี้ก็ สาม นิ้วเหมือนเดิม โอเค ตรงนี้น่าจะ ไม่มีคนแล้วครับ เกมนี้มันน่ารักมากเลยอะ หาคน หึ หึ ข้างบนนะครับ ผมจะขึ้นไปดู นี่ไง โอเค ตรงนี้หมดแล้ว มีมีรถครับ โอ้โห ยิงไม่ทัน โอเค เราต้องรีบเข้าวงแล้วนะ ผมว่าผมขึ้นเขานี้ไหมเนี่ย ไปฝั่งนี้ครับ เห็ดอันนี้ถ้าทานเข้าไปแล้วจะทำให้เราตัวใหญ่นะ มันได้เปรียบมากเวลาเราดวลหนึ่งต่อหนึ่ง เพราะว่าเราจะมีเลือดเพิ่มขึ้นมา อะไรอะลมเหรอ เหลืออีก ยี่สิบสี่ คนครับ ไม่นับก็ไม่นับที่เราเหลือ ยี่สิบเอ็ด ยังมีคนให้ยิงอยู่นะ นั่นไงผมเจอละข้างล่างนะครับ อืม ผมก็ดักยิงอย่างเดียวอะ ข้างล่างยังมีคนอยู่เลยอะ ผมไม่กล้าลงไปนะ ผมรอดักเขาตรงนี้แหละ เพราะมุมผมดีกว่า เพื่อนเข้าวงครับ มาช่วยผมหน่อย ตรงบ้านนี้มีคนนะ
Spotted enemy.
คนเดียว ผมดูรอบๆก่อนนะ เผื่อมีคนย่องมาข้างหลัง ไม่มีครับ
Is down. Is eliminated.
อะไรอะดาวคู่เลยเหรอ
Please pick up my Respawn coin. Thanks.
ผมว่าผมเล่นยากแล้วอะ
Is eliminated. Please pick up my respawn coin.
โอเค
Thanks.
เล่นไม่ได้แล้วครับ ผมรอตรงนี้แล้วกันนะ หนึ่งสี่ จะเล่นยังไง โอเค
Marking target location. Marking target location.
โอเค ตายครับ เหลืออีกสองคน ผมเจอแล้วนะ เหลือคนเดียวนะ โอเค โอ้โห จบแล้ว <laughs> เหนื่อยนะเนี่ย โอเคครับ ได้ที่หนึ่งนะ เกมนี้ตึงอยู่นะครับ ยิงไป สิบเอ็ด คิวนะ โอ้โห โอเคครับ ก็การเล่นก็คล้ายๆ พับจี Mobile นะครับ แต่ว่าเกมนี้เราต้องอ่าเอามาประยุกต์นิดนึง เพราะว่าตัวภาพกับการเคลื่อนที่จะต่างกันเล็กน้อยนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ